วันนี้เป็นไงเกมตัวเอง
ก็เล่นได้ดีครับ แล้วก็คู่ต่อสู้ก็เล่นได้ดีด้วย แต่ว่าเหมือนก่อนที่เราจะจับฉลากกันอ่ะ เราได้มีการฝึกซ้อมกัน เพราะว่าได้เป็นเพื่อนกันที่ผมไปเก็บตัวที่สวีเดนมาก่อนครับผม ก็ผมก็เลยถามความรู้สึกเขาว่าแบบ feel เป็นยังไงบ้าง การฝึกซ้อมก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่บวกกับเราแบบว่าปกติปกติไม่ได้แบบว่าไม่ได้ performance ดีหรือว่าอยู่ในขั้นกลางๆครับผม แต่ก็เหมือนเราได้แบบทำการฝึกซ้อมกันมาบ่อยครั้งครับ ก็รู้เขารู้เราด้วยครับ แต่บวกกับเรามีสติเรามีสมาธิแล้วก็เล่นเกมของเราครับผม
แล้วในวันในรอบต่อไป
ในรอบต่อไปเจอกรีกครับมือรับอันดับต้นๆยากยากขึ้นไปอีกครับผม แต่ว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ครับเหมือนจากแมตช์ที่ผ่านมาก็คือ ranking เราอะค่อนข้างที่จะต่ำฝั่งตรงข้ามเขากดดันเราครับ เราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เราก็ตีให้เต็มที่เลยครับผม สไตล์เขาจะเป็นมือรับด้านแบ็คแฮนด์ครับ แล้วก็โฟร์แฮนด์ก็จะสวนตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ครับผม เราก็จะพยายามที่จะ ให้การโจมตีของเราอะมีคุณภาพที่สุดก็คือเราจะเล่นแบบว่า อาจจะตัดตัดไปก่อนให้เพราะว่าเขาเป็นมือรับมือรับปุ๊บพอเราได้จังหวะเราก็ค่อยแบบว่า โจมตีคู่ต่อสู้ครับเพราะว่าจะไม่แบบว่า จะไม่ตีแบบแรงแรงแรงจะพยายามตีให้ฉลาดขึ้นครับผม
วันนี้สองสาวตีเงียบๆครับแต่ไบร์ทนี่นับได้ตะโกนไปประมาณ40ครั้ง
ผมสไตล์นี้อยู่แล้วครับ ถ้าอยู่ในซีเกมก็จะรู้ว่าผมเนี่ยถ้าแบบว่าวันแรกแข่งเยอะก็จะเสียงแหบเหมือนอย่างนี้ครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เราจะได้แข่งอีกกี่แมตช์เนาะเราก็พยายามให้แบบว่าพยายามให้เต็มที่ทุกแมตช์เพราะว่าถ้าสมมุติเราแบบว่าเราตีแบบเงียบๆอะไรเงี้ยคู่ต่อสู้ก็จะได้ใจบวกกับเราก็จะเสียความมั่นใจไปด้วย ผมว่าผมจะทำแมตช์ที่ผมจะแข่งต่อไปเนี้ยให้เต็มที่ที่สุดครับผม ครับขอบคุณครับ